สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ
ับ สวัสดีครับพี่ตาล กลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้
หลังจากไปเที่ยวมาหลายวัน
หลังจากไปเที่ยวมา น่าจะอวบอิ่มขึ้นมานิดนึง
หน้าบาน หน้าบาน หน้าบาน
กินกับนอนโอ้โหเชียงใหม่อากาศดีมาก กินกับนอนหน้าบานมาเลย
อืมบานเป็นจานเชิงเลย
อ่ะ โอเค <laughs> พี่ตาลเชิญ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องอะไรพี่ตาล
ก็ พูดถึงเรื่องคลิปเราพูดถึงเรื่องลูกเนาะก็ยังต่อถึงเรื่องลูกวันนั้นว่า
ใช่ครับ คราวที่แล้วเราคุยกันว่า
อย่าง ใช่เลี้ยงลูกให้มีความสุข
เลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุข
ค่ะ
ทีนี้
แล้วตอนนี้ต้องถามพี่เอแล้วเหรอว่าโตขึ้นอยากให้น้องซีเป็นอะไร
โตขึ้นอยากให้น้องซีเป็นอะไรล่ะครับ คือก่อนหน้านี้ หลาย ๆ ท่านหรือพี่ตาลก็ทราบว่าเอเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์
อืม
โดนหมอกดดันมาทั้งชีวิตเลยครับท่านผู้ชม
ทำไมขายต้องกดดัน
ก็
ไม่ยอมซื้อของ
ส่วนหนึ่งก็คือความคาดหวังสูงจะต้องเอานั่นเอานี่
อืม
แล้วก็หมอกับเราก็จะมีความแตกต่างทางชั้นวรรณะค่อนข้างสูง ความรู้สึกคือว่า อยากให้ลูกเป็นหมอพี่ตาล
ถูก อยากให้ลูกเป็นหมออืมอืมอืม
อยากให้ลูกเป็นหมอครับ ทุกคนอยากไหมส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เพราะว่าหมอเป็นอาชีพที่มีเกียรติเนาะช่วยเหลือคน
เนาะ มีเกียรติได้รับการยอมรับนะครับ ทุกคนก็จะแบบอยากให้ลูกเป็นหมออยากให้ลูกหมอ
ให้ลูกเป็นหมอ
ทุกคนเลยนะแล้วส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
พี่ๆที่เป็น senior ในสายงานที่เราทำเนาะตัวเองเป็นเซลล์ปั๊บแม่งบังคับให้ลูกเป็นหมอกันส่วนใหญ่เลยนะ
อืมรายได้ดีด้วยหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ลูกรายได้ดีแล้วก็เขาก็คงยอมรับว่าเฮ้ยในวงการก็คือหมอเป็นอาชีพที่ได้รับเกียรติอย่างสูงเนาะ
ได้มีเกียรติในสังคมค่ะให้ลูกเป็นหมอ
หลายคนเลยอยากให้ลูกเป็นหมอ พี่ตาลยังไงต่อ
อันดับแรกเลยใช่ไหม
ใช่แวบแรกเลยอยากให้ลูกเป็นหมอ
อืม
เป็นไงพี่
แล้วถามลูกบ้างเปล่าว่าอยากเป็นไหม
นั่นสิ <laughs> จริงๆเคยถาม
อืมต้องกลับไปถามเขาก่อนว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่า
ว่า ต้องถามลูกว่าลูกอยากเป็นหรือเปล่าเคยถามครับเคยถามน้องซีเหมือนกันว่าอยากเป็นอะไรบางทีเด็กก็คล้อยตามเหมือนกันนะด้วยความที่พ่อกับแม่มันยัดเยียดไง
ใช่ อืมอืม
ก็แบบว่าเอ้ยเป็นหมอก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นหมออะไรแต่ลูกก็มีความน่ารักอยู่เล็กๆอยากเป็นหมอเด็กเชื่อว่าเขาคงคิดว่า ได้เล่นกับเด็ก
เล่นกับเด็กสนุก
เวลาถามอยากเป็นหมออะไรอยากเป็นหมอเด็กก็ได้เล่นกับเด็กรักษาเด็กมันก็ดูฟรุ้งฟริ้งน่ารัก
อืม ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะคุยกันว่าถ้าอยากถ้าเราอยากเลี้ยงให้มีความสุขเนี่ย
ครับ
ความฝันของเราเนี่ย ส่วนมากมักจะถูกเอาไป ใส่ต่อให้ลูก
ใส่ให้ลูก จริง
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนนะตอนเป็นเด็กหรือว่าตอนตัวเองเป็นวัยรุ่นเรียนหนังสือเนี่ยอยากเป็นบางสิ่งบางอย่างแต่เรายังทำมันไม่ได้
ครับ อืม
เราก็จะเอาสิ่งเนี้ยไปใส่ไว้ในตัวลูก
อืม
แล้วก็บอกว่าลูกต้องเป็นอันนี้นะต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วพ่อกับแม่มันอยากเป็น
จริงๆพ่อกับแม่อยากเป็นแต่ว่าลูกไม่ได้อยากเป็นคือเราจะบอกว่า อย่าว่าแต่ลูกเลยคือทุกๆเรื่องเนี่ยบางที เราควรจะถามเจ้าตัวเขา
ครับ
ว่า เขาอยากเป็นไหมอย่างพี่เอบอกว่าอยากให้น้องซีเป็นหมอ
อืม
เคยถามลูกหรือเปล่าว่าลูกอยากเป็นหรือเปล่า
อืม
คือถ้าเขาเด็กเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเนาะเขาอาจจะแบบว่า
ครับ
ก็ได้ก็พ่อแม่อยากให้เป็น
พ่อแม่อยากให้เป็นก็เป็น
ก็เป็นอะไรเงี้ยแต่พอเรียนเข้าเรียนเข้าเรียนเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่มีความสุข
อืม
พอมีความสุขบางคนก็เสียเวลาหาตัวเองไม่เจอ
อืม
ใช่ไหมคะพอหาตัวเองไม่เจอปุ๊บก็เสียเวลาในชีวิตมากเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขคืออย่างพี่ตาลเองเนี่ยเป็น
ครับ
คือสามารถว่าตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยเพราะว่าเป็นคนที่หาตัวเองเร็วมาก
ครับ อืม
หาตัวเองเจอมากทำในสิ่งตัวเองรักทำสิ่งตัวเองชอบไม่พ่อแม่ไม่เคยเอาอะไรมาฝากไว้ไม่เคยเอาอะไรมายัดเยียด
อืม อืม
คือปล่อยให้เป็นอิสระเสรีในความคิดว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็จงตามหาความฝันของตัวเอง
อืม
ก็เลยทำให้เป็นคนที่ได้อะไรมาค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขมันยังใช้ได้ในยุคนี้ก็คือว่า
อืม
อย่าเอาความฝันของเรา ไปใส่ในตัวลูก
ครับ แต่จริงนะเอาจริงๆตัวเราเองหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โหพอยิ่งเราสัมผัสเยอะๆเนาะ คือหมอเนี่ยโอเคอาชีพมีเกียรติจริงแต่เรียนเยอะมากเรียนเหนื่อยเรียนหนัก
หนักมาก
ไม่ คุณหมอส่วนใหญ่นะครับไม่มีเวลาใช้เงิน คือทำงานเช้าจนมืดไปเปิดคลินิกต่ออีกนู่นนี่นั่น
ตรงข้ามกับพี่ตาลเลย
เออ
มีคนมาถามพี่ตาลตลอดว่าพี่ตาลโตขึ้นอยากให้น้องเป็นอะไรเราก็จะบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเป็นเป็นอะไรก็ได้ที่เขาทำแล้วเขามีความสุข
อ่าอ่า อืม ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรถามว่าเป็นหมอดีไหมก็ดีแต่ต้องให้เขาอยากเป็นด้วยตัวเอง
ก็ต้องถามเจ้าตัวว่าอยากหรือเปล่านะครับ
เป็นอะไรก็ได้ที่เขาทำแล้วเขามีความสุข
อะไรก็ได้เลย
เพราะเราเลี้ยงลูกโตขึ้นมาสุดท้ายความหวังของพ่อแม่คืออะไร
อยากให้ลูกมีความสุข
อยากให้ลูกมีความสุข
ทุกคนพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้ลูกมีความสุขอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น
ก็ทำให้เขามีความสุขตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้
ไม่จำเป็นต้องไปรอว่า
ไม่ต้องรอให้
ไปเอายัดเยียดอยากให้เป็นโน่นเป็นนี่นะครับก็ให้เขามีความสุขตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนไปเรื่อยๆเลยให้เขาเรียนอะไรก็ได้ที่เขามีความสุขนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นแหละเคล็ดลับง่ายๆในการเลี้ยงลูกอีกข้อหนึ่งก็คือว่า
อืม
อย่าเอาความฝันของเราไปใส่ในตัวลูกนะคะ
ไป ไปใส่ในตัวลูกครับ
เขาอยากเป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากเป็นเป็นแล้วเขามีความสุข
อยากเป็น
ก็
ชีวิตเขามีความสุข
ยอมรับเขามีความสุข
ให้เขามีความสุขตั้งแต่ขณะเรียนเลยดีกว่า
ใช
ให้เขาเรียนอะไรวิชาอะไรก็ได้ที่เขาชอบที่เขามีความสุขก็ให้เขาเรียนอันนั้นเนาะให้เขามีความสุขไปตลอดดีกว่าที่แบบเฮ้ยเหนื่อยฝืนตัวเองทุกอย่างแล้วค่อยไปมีความสุขตอนบั้นปลาย
่ ที่เขามีความสุข ใช่ บั้นปลายก็ไม่ไหวใช่บางทีก็หาทางไม่เจอหลงทางไปเยอะ
เราคงไม่ต้องการใช่ไหมพี่นะ ใช่นะครับ
ค่ะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ
ฝากผู้ปกครองด้วยว่าพวกที่ชอบยัดเยียด ความฝันของตัวเองที่แบบเฮ้ยกูอยากไปนั่นเป็นนี่แล้วก็เอาไปยัดเยียดใส่ลูกนะครับ
อันนี้ไม่แล้วนะอันนี้เปลี่ยนสายแล้วนะ
อันนี้ไม่แล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้วทุกวันนี้อะไรก็ได้ครับให้ลูกมีความสุข
อะไรก็ได้ที่มีความสุขอยู่ได้ในสังคม
ให้เขาแบบเรียนลูกชอบอะไร ใช่ถามเขาตลอดว่าเฮ้ยลูกชอบเรียนอะไรนะครับเอานั้นเลยลูกอยากเรียนอะไรไม่อยากเรียนพิเศษอยากไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวกันนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ให้เขาทำอะไรก็ได้ที่เขามีความสุข เชื่อว่าพื้นฐานของคนคือถ้าเขามีความสุขชีวิตเขาก็
ชีวิตจะดี
จะดีแน่นอนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคอย่าลืมนะครับอย่ายัดเยียดความฝันของคุณเอาไปใส่ลูก
แล้วลูกก็จะโตมาเป็นคนมีคุณภาพและมีความสุขแน่นอน
ใช่
สวัสดีค่ะ
โอเคครับแล้วเราไปก่อนเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ